ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่อยู่เกม Delta Force อีกแล้ว เอามาเพิ่งจะเพิ่ง จะผมไปเล่นหมุนนะ อยากลองเล่นดูเหมือนกัน อันนี้ผมลองเล่นได้มั่วแล้วเออดูของในครั้งสิมันล้นเหมือนก็เอาของไปละลายเล่นนะตอนเนี้ยเหมือนผมเอาของไปละลายเล่นหน่อยๆดูของผมสิ โคตรมั่วเลยตอนเนี้ย ปืนอะไรจริงจังไม่รู้ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอกปืนอ่ะ เก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เก็บไว้ดูเล่นสวยๆงามๆ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เอาไปใช้หรอกครับ อันนี้ก็เลยเอามาใช้มั่ง ปกติก็จะเล่นแต่เซตบัตร นี่ก็เอาเซตที่ไกลที่สุดมาเล่นมาใช้เลยครับ ไป ดูซิเราจะออกหรือเราจะไปตุย เอาของไปแจกครับ เหมือนเอาของไปแจก ยังไงซะพวกมันก็ไม่เอาอยู่แล้วเนี่ย ของผมมันยังกักเลย พวกมันเอาไหมก็ไม่รู้เลย อืม เล่นตัวโล่เหมือนเดิมครับ เล่นตัวอื่นแล้วไม่รุ่ง ผมเชื่อ ผมเชื่อเล่นตัวโล่ดีที่สุดครับ แต่ผมถ้าเกิดจะผมจะมาแบบคลิปฝึกหัดเล่นนี่ผมต้องไปโหมดธรรมดา ไอคลิปที่แล้วตายรัวๆเลย เล่นตัวนั้นไปสองเกมอะ ไม่ไหวไม่ไหว ว่าไม่ไหว ผมไม่เล่น ใครจะเล่นก็เล่นเลย แต่ผมไม่เล่น
I'm gonna count to three.
ไอคลิปที่แล้วที่พยายามเล่นนั่นแหละเพราะผมดูเหมือนว่ามันเหลืออีกไม่กี่อย่างก็จะได้ skin นี้แล้วอะ ผมอยากลอง ถ้าเกิดผมได้ skill นั้นขึ้นมาเฮ้ยนั้น เพราะมันเหลือตั้งยี่สิบแปดวัน ถ้าเกิดไม่ได้ผมจะเติมซื้อเลย แต่ผมเล่นแล้วไม่น่าได้ไม่น่าผมไม่อยากผมไม่อยากเอาแล้วพูดง่ายๆที่แรกอาจจะเติมซื้อเหมือนกันแหละ แต่พอเล่นไปเล่นมา มันเล่นไม่สนุกอะไอตัวนั้นอะ
They've entered the compound. I knew this, I knew this day would come. Go. Go. Deploy, Deploy countermeasures.
อืมฉากเปิดตัวของด่านนี้เท่โคตรๆเลย นักวิทยาศาสตร์ส่ง หน่วยมา ส่งแต่ละหน่วยมา ผมเป็นคนไม่ซีเรียสกับเกมครับ เพราะฉะนั้นแล้วตายได้ไม่มีอะไร ไม่ได้ซีเรียสอะไร อู้ ตรงนี้เหรอ มันไม่บอกทางออกอะ อืม ของ อัน อัตรา drop สูง อ๋อ ของอัตรา drop สูง เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เซฟข้างนอกก็เยอะเหมือนกัน ผมมีไอ้ บัตรเปิดแถวๆตรงนี้ด้วย ไม่รู้มันดีไหม ต้องลองไปเปิดดู ไม่รู้จะเปิดได้ไหมนะ ลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายขึ้นมาไม่รู้แล้ว ไม่รู้เรื่องแล้ว วิ่งตาม ผมขอพยายามตามเพื่อนไปก่อนนะ ไม่รู้จะได้ไปตรงไหน โอเค เสียงยังไม่มาเลย ไปตรงไหนอะพวก
Safe here.
ดูสิ ของในแบบนี้ อู้ ปืนดี ลูกรัก ใช้ค่อนข้างบ่อยปืนเนี้ย
I value items in here. Keep quiet.
อืม เสียงตีกันหน่ำมาก
Equipment shield. Enemy chopper conducting low altitude patrol. Stay sharp.
มีคนมาเปิดไปแล้ว อืมต้องใช้การ์ดราคาสองแสน
Enemy chopper has returned to high altitude. All clear.
อู้ มันลงไปทางไหนวะเพื่อน
Enemy chopper approaching. Find cover.
โอ้เจอทางลงแล้ว
Healing in progress. วิหกกำลังไปรับคุณที่จุดหลบหนี Strike here.
กำลังไปรับคุณที่จุดหลบหนี
อืม อืม โอเคได้ของมาเยอะละ อาจจะมีค้างๆแหลกๆหน่อยนะ
จุดหลบหนีบางจุดไปแล้วไปแล้วตรวจสอบแผนที่
อื้อหือไม่ทันได้มองเขาอ่ะ แค่นี้เราคุมได้ได้ปืนกลมาหนึ่งอันหนึ่งกระบอก <laughs> ลอยของเพื่อนมา เอ๊ เชื่อดิเพื่อนเอาไปก็เอาไปไม่หมด ไม่รู้จะเอาปืนเอาอะไรใส่ปืนกล เราขอปืนกลเลยก็แล้วกัน ดีนะมันยิงเราไม่ตายอ่ะ ถ้าเกิดยิงเราตายแล้วเดี๋ยวก็เป็นเหมือนในคลิปนั่นดิ ไอคลิปนั้นก็อีกหนึ่งทีแล้วอ่ะ อุตส่าห์ช่วยเพื่อนยิงบอสจนตายอ่ะ เพื่อนรูทบอสหมดเลยอ่ะ ไม่เหลืออะไรไว้ให้เลยอ่ะ โอ้ได้เขาได้ของแดงนี่เอง เขาเลยอยากออก ขนาดได้ของแดงเนี่ย คนที่ว่า พยายามพาเราไปออกจริงเลยนะ และไอ้แอปเปิลเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ใครรู้ช่วยบอกที ใครชอบลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า